ทุกท่านนะคะ
สวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ
ผสมปูน
ที่โขลุย
นะล่าสุดตอนนี้
นี่เป็นครั้งแรกนะคะ
ทาง
ที่จะลงมือจับ
นะทีมช่างนะ
เหลี่ยม
ครั้งแรกเหรอที่ลงมือจับสามเหลี่ยม
ก็จะ ฉาบปูน
เคยเคยจับแต่สี่เหลี่ยมบ่
นะมีทีมงานหลายคนนะฮะช่วยกันเนาะนะฮะเพื่อร้านเตี๋ยวสมพรปากนะฮะ
ได้แล้วมั้ง โอเค
แอนก็กำลังจะเตรียมผสมปูนนะคะ
จิโกก็เอาใส่กระบะอย่างนี้นะ เอ้ยขอโทษมานี่ใกล้ๆจิโกก็เอาตัวเนี้ยขึ้นอย่างเงี้ย ทีละหน่อยก็ได้แล้วก็วิ่งปื๊ดสามเหลี่ยมก่อน
อืม
โอ้โห
มันจะกินตรงนี้ด้วย
อืม
ทำไมถึงเรียกว่าสามเหลี่ยมคะอยู่ตรงไหน
อืม
สามเหลี่ยมขึ้นตรงนี้ครับ เราจะจับให้มันเป็นเหลี่ยม
อ๋อนี่
เวลาเราฉาบมันก็จะเป็นเหลี่ยมตามที่ที่เราวาง อย่างเงี้ยจิโกก็ทำไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อน ไม่เป็นไรจิโกยี่เอาไว้นี่จิโกอยู่นี่เนี่ยไปเรื่อยๆให้มันได้ความยาวเท่ากับสามเหลี่ยมตัวเนี้ย
ค่ะอยู่กับที่มาวัน Channel นะคะ
กะว่าสามเหลี่ยมที่โกที่โกวางอ่ะ
อ๋อสามเหลี่ยมคือไม้
เนี่ยมันต้องขึ้นขึ้นปูนมาถึงนี่เลยเห็นไหม
แอดชัยกำลังสอนนะคะ บอกจิโกอยู่นะคะ
แล้วก็เอาตัวนี้วางแล้วก็ทำแบบเมื่อกี้นี้ อ่ะ
สามเหลี่ยมคือไม้นะคะ
สามเหลี่ยมจับหน้าปูน นี่แหละตัวนี้งานปราบเซียน
ฮะปรับเซียนเลยเหรอ
ปราบเซียนเพราะยากสุดแล้วก็ราคาจะแพงสุด
โทษเด้อ
หรือมั่วชัวร์
อ๋อสามเหลี่ยม
คืองานจับ
หรือไม่
โทษเด้อ
เนี่ยนะ
สามเหลี่ยม
โทษเด้อพี่น้องโทษโทษเด้อ
งานทำยากเหรอ
ใช่เพราะว่าถ้าจับไม่ดีมันก็เหลี่ยมมันก็แตก
หลบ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 
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่มีเหล็กไงเหลี่ยมมันจะแตกออกจากกันเลย
แล้วก็เอาสี่เหลี่ยมดีถึงจะจับไม่ยาก
ของผมต้องแปดเหลี่ยม
โอ้โห
เพราะว่ามันจะได้เหลี่ยมเยอะ
โอ้โหเขาเรียกเหลี่ยมจัดเหรอ
อย่ามือสั่นสิ
ใจเย็นใจเย็น
หยอกเล่นกับแอดชัยนะเอฟซี
อืม
ครั้งแรกที่ทำ
เอา
ค่ะครั้งแรกนะคะ
งานฉาบก็ฉาบครั้งแรกที่ตรงนั้นแหละ
บ้านประดา
เออไม่ฉาบครั้งแรก
อ่ะ ตั้งกล้องตั้งกล้องเรา
ออกมาโอ้สวยมาก
จากครั้งแรกบ้านประดา
มันต้องตรงเหรอฮะ
อันนี้งานจับสาม
ใช่ไม่ต้องเอาเอ็นเข้าเพราะว่าที่ผมต้องมาทำต้องดันไปอีกปรับให้มันตรงๆแบบนี้นี่เป็นคูขึ้นอย่างเงี้ย เหมือนคูทุเรียนที่ว่าเป็นทุเรียนแล้วกัน
อ่าใครจะตักใครจะร่อนเด้อ
หรือว่าไม่ชอบทุเรียน
จับคู่กันจับคู่กัน
โอ้ยชอบสวยเอออย่างนั้นแหละ
ต้องทำหนาไหมคะ
โอ้ my god ล้มล้มล้ม
ก็พอประมาณ
ต้องทำหนานิดนึงพี่โกหนานิดนึง
ใช่เดี๋ยวเรารีบ เดี๋ยวรีบแบบเมื่อกี้เนี่ย ตรงกลางมันก็จะเอาปูนมาใส่เราก็จะฉาบ
เออ กินให้หมดลูกเสียดายของ
ช่วงแบบ
ไม่เนื้อเนื้อกากาเห็นไหมน่ะ
ไม่เป็นไรถ้ามันเยอะไม่เป็นไร
ไม่ต้องกินน้ำก็ได้
ถ้ามันน้อยเราค่อยนั่นเอา
เออน่ะเห็นไหมเต็มเลย กินทิ้งกินกว้างได้ไงลูกเราจะได้ของมาแต่ละฝั่ง เอ้าอันมุมนั้นไม่ได้หรือเปล่า
ทำบุญต่อให้หมากิน
โอ้
เอ้าเป็นนี่หว่า ให้มันมากินปูนข้างหน้านี้นะอ๋อเพราะถ้ามันกินหน้านี้ด้วย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
เราก็ความมันจะหลุดออก
เราเข้าสู่ช่วงโหมดของการร่อน
นะคะเพราะว่าเราใช้คน
ทำอย่างเงี้ยเอียงนิดนึงเอียงเงี้ย
ทรายนะคะ ให้ทีม
อ่า
ช่างนะคะอย่างแอดชัยนะคะฉาบนะคะ
ไปไหนอะ
อย่างงั้นมันถึงจะให้เรา
อ่าวิธีการที่เราจะ เอ่อผสมปูนต้องเป็นการร่อนทรายก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้จิโกกำลัง
คนสมาธินะ
นี่
ฝึกจับนะคะเหลี่ยมนะคะ
นี่ก็มือร่อน ลุกไปใส่กล้องมันไหม
นี่นะคะ เอฟ ซี นะเพราะว่าแอดชัยบอกว่าจะฉาบแล้วนะคะต่อไปนี้เราก็จะช่วยกัน ร่อนทรายให้กับแอดชัยผสมปูนนะคะแอดชัยนะคะ
กี่คุก
ฮะเออกี่ครุแอดชัยกี่ครุคะ
สิบสองครับ
อ่ะสิบสองมาอ่ะ
สิบสองครุ
มาปุ๊มา
อย่าให้มีเม็ดหินเด้อ
มือร่อนมือร่อนนะคะ
เฮ้ยไม่อย่าอย่าใส่เยอะนะเพราะว่าช่วงนี้น้ำหนักเรามันเยอะ โอ้โหดีเลยดีเลยอย่างนี้ดีเลยโอ้โห
ต้องหาทรายที่แห้งๆ
เออแจ๋วแจ๋ว
โอ้โหมือร่อนก็สุดยอด
เนี่ยค่ะ
เมรอน เมรอน เมรอนเออ
อันนี้ก็มืออาชีพนะคะ
มันล่มก็จริงนะมันจะไม่โดนข้าวลูกหลาน
เสร็จแล้วเหรอ เอา
อ่ะเออไม่เป็นไรเขากินอิ่มแล้ว แต่สาวมนนี่สิไม่แน่ใจ
พี่มนต์
สามเหลี่ยม
เอาถ้วยพี่มนต์ออก
พอแล้ว
ยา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 
เลยสิ
ไม่ละมั้ง
ยาอ่ะหนึ่งสองสาม
มันจะแข็งนะ
อืม
ไม่ได้มันจะแข็งก่อนเลยดิ
เอาอันนี้ โดนถูก
เอาไม่ได้จิโกทำแบบนี้นะ
อากรรมเหรอ
ให้ให้ให้ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงขอบปูนพอดี
ทรายมันจะเปียกเพราะว่า
เราจะเอาปูนขึ้นแค่ตรงนี้
ทางที่ที่เขาขายอ่ะคงจะตากไว้เนาะ
เนี่ยกาสายตาไปเลย
อืม
มันไม่ได้อยู่ในร่มไงมันก็จะ
โกต้องจับตรงกลางอย่างนี้นะ
อืม
เสือต้องตักข้างบนน่ะเสือ
ทำอย่างเงี้ยต้องสองคนเลย
นะตัดข้าง
ตักที่
ฮะ
บนครับ
ยอดเลย
เดียวเลย
เสือครับ
แห้งๆอ่ะ
สองเลยเหรออ่ะ
จะร่อนง่าย
พี่จะไปกินข้าวเหรอ อ่าไม่เป็นไรเอาแล้วกันเอา
เออนั่นละ อ๋อมันเมียนจะได้ดองเลย
อย่าใช้ใช้ปลายสามเหลี่ยมรีด
มันอยู่จอบเกิด
รีดรีดให้มันเข้ามานี่นะเออให้มันเจอตรงกลางให้มันเป็นร่องไว้เราต้องเอาปูนเอาทรายสาบ
ฝนตกไงเวลาฝนตกมันก็ทรายก็จะอมน้ำนานหน่อย
ไอ้ปูนฉาบใส่ขึ้น
เท่าไหร่แล้วแล้วได้นับเปล่า
รีดอีกหน่อยขึ้นอีก
ปีรปีร
เออนี่นี่
ปีแล้ว
อืมปีรก็คือสอง
ปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่ง
ค่อยรีดเข้ามาหาตัว
นี่ทำเพื่ออะไรคะ
อ่าอ่าโอ้โหใช้มือด้วยต้องใช้
ให้มันเป็นเหลี่ยม ให้มันเป็นเหลี่ยมปูน อ่า
เอาแล้ว
เออพอละ
น้ำดื่มใครน่ะเปิดฝาไว้น่ะ
น้ำดื่ม
อืม
นั่นละเออแบบนั่นแหละเราก็จะใช้แบบนั้นแหละถูกต้อง
อ่า ใบใบใบ
ฝั่งนี้ด้วยไหม
ใบ
ใบ
ปูนเริ่มแข็ง <laughs> ที่ค่อยทำมันเป็นไม่ต้องรีบ มันแข็งเราก็โป้ไป
สามคู่แล้ว
เออนั่นแหละ จับอย่างนี้มัน
โอเค
อย่าให้ไปโดนเหลี่ยมเรา
ง่ายๆเสียมน่ะ
ทีมงานเราก็จะเป็นทีมงานลุยนะทุกคนดูไหมดูไหมชัดไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวปุ๊บ
ไม่ต้องไปกดข้อมือข้อมือ ไม่ ต้องไปกด
โอเค
จะปวดข้อมือ
พอดีเหมือนมันก้มไป
นั่นแน่
ใช่ที่ไหน
จอ
จบ
จอบเล็กจอบแหลม
หาผัวบอก
จบจบ
หัว
สี่แล้วใช่ไหม
หัวอยู่ตรงนู้นหัวอยู่ตรงลานเออบ้านลุงช่าง
สี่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 
หัวน่ะ เออนั่นแหละผัวนั่นแหละ
เออ
อิ่มหรือยังคะ
วันนี้เราจะเข้าสู่การฉาบแล้วนะคะทุกคน โอ้โหเร็วมากเลยนะ
ขาดพี่แอนขาดไปค่ะเอวเอวไม่ไป
ฮะ โอ้มา
ไม่ไหว ตอนนี้ค่าสื่อ
เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้
ฮะ
เอวเอว
ปูน
ปูนปรำ
ไม่ไป
ฮะ
ปรำหน่อยนี่
ห้า
เออ
ปรำ
เอาห้าหลายเทื่อแท้
ฮะ
หกแล้วนี่
หกบอกอ๋อ
เออก็ว่าอยู่
เออ
เหรอ
เห็นไหมบอกเลย
อ้าวประมวยประมวยหกหก
ไม่ต้องอันนั้นไม่เป็นไรมันวิบวับไม่เป็นไร เน้นเน้นเน้นขอบ
อ้าวหนึ่งสอง
เสร็จแล้วนะเราจะสไลด์ออก
อ่าปรำปิล
ปรัมปิล
นู่นนู่นสไลด์จอสไลด์จอนู่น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 
นี่
มา
ในการ
เมาเมา
เดี๋ยว
ต้องสะอาดเพราะเป็นปูนฉาบ
ปูนฉาบต้องเนียน
ต้อง
ได้แต่ละ
ทรายต้อง
เรียด
ล็อก
เนียน
อ่ะ one two three
เพราะว่า
เอ้า
มันเป็นปูนสาบ
คุณตุ๊กกี้ไปแล้วเหรอ
ฮะ
โอ้ไอ้นี่เปียกยากนิดนึง
คุณตุ๊กกี้ นี่
โอ้ยหนูสนใจของกินมาก้กว่า
โอ ย ผมสไลด์ออกแล้วยังไม่ได้ผม
หนูสนใจของกินมากกว่า
นี่ดูเขาวางเหลี่ยมสิคมกริบเลย
คมกริบเลยเหรอ
นี่เห็นไหมนี่นี่นี่
ปูนฉาบจะ
คมกริบนี่คือบาดมือเหรอ
ปูนฉาบจะผสมง่ายกว่าปูนก่อ
ใช่ เนี่ยเวลาเขาขึ้นเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้
และปูนเท เพราะว่าเนื้อทรายมันจะเนียน
อืม
โอ้ผมผมอายนี่ว่ะ
มันจะผสมง่ายกว่า อ่าแกว่งเลย
จิโก้ขึ้นแล้วเนียนปั๊บปั๊บ
อ่าเออหูมันมันทำขนมนั้นเลยเนาะ
ก็คือครั้งแรกยังระวังอยู่นะคะ
รสช่องเขียวน่ะ
เหรอ
อืม
อ่ะ one two three
ระวังอยู่ยังปานี้อยู่
ต่อไปปรำใบ
ยังไม่ชำนาญ
เออ
ปรำใบ
เนี่ยเขาจะขึ้นอยู่
ก็เมื่อกี้ปรำเปียวนี่ปรำใบถูกไหมแปด
เอ้ ยเก้า
ไหน
แล้วบอกให้พูดภาษาอังกฤษอังกฤษ
กล้องอยู่ไหนเนี่ย
แปดใช่ไหมถาม
ไหน
เด้แต่เอาทิปข้าวเพื่อแม่ในลูกอยู่กระต่ายอยู่ดุมนั่นละ
ว่าแปดใช่ไหม แปดหรือเก้า แปด
อ๋อแปดเออแปด เออเออปรำปิลปรำใบ
เครื่องสีฟ้านี่หว่า
ฮึดฮึดฮึด
นะเดี๋ยวเราก็ไปช่วยกันนะคะ
มาเด้อพี่น้องรวมใจกัน
เน็ตมันไม่ถึง โอปโปมันชอบร้อน
กระโปร้อนไว
โอ้กล้องใครอยู่ข้าง
รุ่นสามปีก่อนนะโอ้โหสุดยอด
ถ่ายเด็กมองกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเลย โอ้อิ่มแล้วปะนะ
เนื่องจากทรายเปียกนะแอดเสือจะต้องมาช่วยเกลี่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 ย
ช่วยร่อน
ร่อนนะฮะไป
ร่อนไม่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 ร่อน
จาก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  อ่ะอันนี้ประเบยแล้วนะ
อืม
เออ
วันนี้จิโก้ขึ้นสามเหลี่ยมนะครับเป็นงาน
เอา
ที่ไม่เคยขึ้นนะครับ
อะ
ต่อไปดาด้า
ผมจะให้
อ่ะประมูล
เอาเหงื่อออก
นี่ตัวเนี้ยข้างในนี่ผมขึ้นนะ
เออ
ตัวมีดของจิโก้จะคมกว่า คมกริบเลย
กิโยปีตนอบเลยเยอะดอก
ขนาดบอกไม่เคยขึ้นนะเนี่ย
สิบสอง
ติดมันตันอัลปุ๊
เอาสิบสองถามแอดชัยยัง
กิโย
เขาดูอ่ะ
กิโยปีสิบสอง
ถามแอดชัยสิถ้าไม่เชื่อ
เขามองว่า เขาจะถามใช่หรือว่าคนไม่เคยขึ้นสามเหลี่ยม
เอาสิบสองคู่บอก
ปกติแล้วคนไม่เคยขึ้นเหลี่ยมมันจะไม่คมอย่างนี้ไง
เออ
เพราะที่รอดอยู่
อ่ะ
ผมเป็น
เนี่ยเก้าแล้ว
มืออาชีพที่เขาขึ้น
เอออันนี้สิบ
สิบสิบไปนั้นก็
ที่
อืม
สอง
เออชาไปก็สิบสอง
นะครับ เหลี่ยมมันจะต่างกันแต่จิโก้ก็จะคมแล้วเวลาเราฉาบ
อ่ะเดี๋ยวไปดูฝีมือการฉาบของชิโกเชป้านนะครับ
ม้วนเดียวจบ
ไม่ธรรมดา
อย่าอย่าใกล้นะคะมันคมกริบเลย
ฝีมือนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
คมกริบ
คมกริบเลย
อย่าโอ้ยาวไปเปล่า
อ้าววันทู
ไม่อยู่ตรงนี้ครับ เหรอ
อ่าเหลืออีกสองครู
จะจับไหวเปล่าเขาจับคนเดียวอ่ะ คนเดียวเลยเหรอ
กำลังใจเพียบเลยค่ะงาน
ลองจับคนเดียวดูอย่าอย่าอย่าไปขึ้นยาวก็ได้
อืม
เออแค่นั้นก่อน อันนี้นี่ครับเรามาดูแบบนี่อันนี้ขึ้นแล้วนะครับจะวางสามเหลี่ยม
อืม จะวางสามเหลี่ยม
เดี๋ยวดูครับอันนี้ให้แบบทำคนเดียวนะครับจับคนเดียว
เขาเรียกอะไรนะคะพี่แจงงาน
อืม
จับสามเหลี่ยมครับ
อะไรนะ
จับสามเหลี่ยม
หรือหรือจับเหลี่ยมเขาเรียกจับเหลี่ยม
จับเหลี่ยม อ๋อ
ใช่จับเหลี่ยมอันนี้จะให้จิกกู
จับเหลี่ยมจับเหลี่ยมหรือจับสามเหลี่ยมนะฮะ
นี่ครับ นะครับ
เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมฮะ
โกกำลัง
มีเยอะ
ไม่ใช่จับชายนะคะจับเหลี่ยม
ขึ้นนะครับ นี่เขาวางตำแหน่งแล้ว
อ่าแล้วอีกหนึ่งโค้ง
เป็นครั้งแรกที่จิโกะทำเนาะ
ครั้งแรกค่ะ
จับดี จับดี
เอาแล้วนะ
<laughs>
ข้างหน้า
อืม
ยัง
นี่ครับ
มันต้องไล่จากฝั่งนี้มาความจริง
ยัง
ใช่จริงๆต้องฝั่งนู้นมาเพราะถนัดขวา
กลับด้านเลย
อืม ก็ไม่ง่ายเนาะ
น้ำใช่ปูนมันจะ
อันนี้มันแข็งแล้ว
น้ำมันไม่พอ
อืมแล้วต้องแก้ยังไงอ่ะ
จะแข็งเร็วเพราะว่ามันปูนมันจะออกเค็ม
ไอ้ปุ๊อดไปอีกแล้ว
แก้ยังไง
นิดนึง ก็รีดไปเลยครับ
ไอ้ปุ๊
อ๋อ
ไม่เป็นไร
ก็อยากมาเล่นน้ำแต่อด
ต้องรีบ
ใช่ไม่ต้องไปรีดอันไหนที่มันสูงเนี่ยเอาสามเหลี่ยมขูดออกไปเลยเอาปลายเอาปลายเกียงขูดออกได้
เป็นกระเทย
ขั้นตอนต่อไปเราต้องทำยังไงอีกเนี่ย
อุตส่าห์รอวันนี้มานานแล้ว
ตบ อืม
ไปได้
ที่ที่เราทำแบบนี้เพื่อต่อไปเราจะทำอะไรต่อ
ฉาบครับ
อ๋อ
เอาเจ้าก็ไปได้ตัวแต่เจ้ามันต้องไปเล่นน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่โกไม่ได้ด้วย
ฉาบต่อเนาะนะฮะ
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
อืม
อันนี้ดับปีแล้วใช่ไหมฮะ
โกก่อน
เออดับปีเลยดับปีเลยรุยเฮ้ยได้ยบยีโอปุยมอโอปุย
โกไม่เคยทำแบบนี้นะครับ เพราะว่า
ยกปูน
ฮะ
ยกปูนมอผสม
ปูนมาผสม
เออแอดไทยปูนยี่ห้ออะไร
ตอนนี้นะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะน้องตำหมักหุ่ง
เสือสีฟ้าครับ
เสือสีฟ้าอ่ะ
นะคะ
เสือสีฟ้าอยู่
เสือมา
จานแรกนะคะ
ข้างบ้านลุงลูกหนึ่งอยู่ตรง
พร้อมเสิร์ฟ
โดมลูกหนึ่ง
โอ้โห
เอาหลังบ้านลุงมาก่อน
เตาไม่เทาถ่ายไม่ได้เลยร้อน
หลังบ้านลุงเหรอ
เสือฟ้า
ดูสิเรื่องไปตอนไหนไม่รู้เลยเนี่ย
นะฮะโอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องไปแบกปูนมานะคุณผู้ชม
อืมเสือไปแบกปูนมาก่อน
นะฮะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ บรรยากาศการทำงานร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะครับผม
โอ้ไม่ได้เลย
พี่เสือเดี๋ยวอีกสักหน่อยค่อยไปแล้วกันนะเดี๋ยวจะพาไปละคลิปนี้ก็
ไม่ได้เลยต้องต่อ
โอเคครับ
ฝากไว้เท่านี้นะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวมา